เงินเดือนนายกรัฐมนตรีซื้อแฟรนไชส์อะไรได้บ้าง นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้ประกาศชัดเจนว่าจะไม่รับเงินเดือนนายกรัฐมนตรีและเงินเดือนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โดยประกาศยกเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ให้กับมูลนิธิตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่ง ก็นับเป็นเรื่องที่ดีและไม่ค่อยเห็นนายกคนไหนออกมาประกาศเช่นนี้ เราลองมาคิดกันเล่นๆว่าเงินเดือนที่ประกาศไม่รับนี้ถ้าเอามาลงทุนจะซื้อแฟรนไชส์ไหนได้บ้าง เงินเดือนนายกรัฐมนตรีบวกเงินเดือนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นเงินเท่าไหร่ เริ่มจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เงินเดือน เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง ห้าหมื่น บาท เงินเดือนรวม หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เงินเดือน เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบ บาท เงินประจำตำแหน่ง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย บาท เงินเดือนรวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท ดังนั้นเมื่อคิดรวมทั้งสองตำแหน่งเงินเดือนที่จะได้รับคือ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บวก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เท่ากับ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท และถ้ามีเงิน สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ บาท ลงทุนแฟรนไชส์อะไรได้บ้าง ทำความเข้าใจกันอีกครั้งนะ นี่เป็นการเอาตัวเลขมาคิดกันเล่นๆ อิงจากเงินเดือนที่นายกประกาศไม่รับ ซึ่งเงินจำนวนนี้มีหลายแฟรนไชส์ที่เราเลือกลงทุนได้ หนึ่ง สยามโอชะข้าวแกงบุฟเฟ่เป็นแฟรนไชส์ร้านข้าวแกงที่พร้อมให้เปิดร้านได้ทันที โดยมีเมนูอร่อยกว่า หนึ่งร้อย รายการ พร้อมสอนเทคนิคเปิดร้าน สอนวิธีการบริหารต้นทุน สอนสูตรทุกเมนู ค่าแฟรนไชส์ลงทุน ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจลงทุนโทร ศูนย์ หก สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง สอง นาเนียสเต็ก การเปิดร้านสเต็กกับแฟรนไชส์นาเนียสเต็กใช้งบลงทุน สองหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาท ระยะเวลาคืนทุนประมาณ สามถึงหก เดือน โดยผู้ลงทุนก็จะได้รับการสอนสูตร สอนเทคนิคเปิดร้าน ได้อุปกรณ์เบื้องต้นในการเปิดร้านรวมไปถึงวัตถุดิบในการเริ่มต้นด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า เก้า เจ็ด เจ็ด ห้า หก ศูนย์ แปด หก สาม แปด สอง หก เจ็ด ห้า ห้า สาม ธงชัยผัดไทย โดยเราสามารถเปิดร้านขายเมนูสตรีทฟู้ดกับธงชัยผัดไทยที่ใช้งบลงทุนเพียง เก้าพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน บาท เปิดเป็นร้านขนาดกลางได้ทันที โดยมีการสอนสูตรจนกว่าจะทำได้จริง และยังมีซอสผัดไทย ซอสผัดกระเพราให้ง่ายต่อการปรุงอาหารอีกด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ ชีสซี่ฟรายสแน็ค การลงทุนกับชีสซี่ฟรายสแน็ค งบลงทุน สองหมื่นแปดพัน ถึง แปดหมื่นเก้าพัน บาท เลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ สินค้าเป็นเฟรนช์ฟรายทอดราดชีสที่อร่อยมาก ขายดีในทุกทำเล พร้อมโอกาสคืนทุนภายใน สาม เดือน ได้อุปกรณ์พร้อมเปิดร้าน การสอนสูตร สอนเทคนิคการขายไม่มีค่ารายเดือนรายปีอีกด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า สอง เก้า เก้า สอง เก้า ห้า ช็อกมอ เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพกำลังมาแรง และช็อกมอมีจุดเด่นคือใช้ไมโลเป็นวัตถุดิบหลักที่ปราศจากไขมันทราน ดื่มได้ทุกเพศทุกวัย และขายดีมาก ลงทุนเริ่มต้นเพียง ห้าหมื่นแปดพัน บาท คืนทุนไวกำไรดีมาก ได้อุปกรณ์ครบพร้อมเปิดร้านได้ทันที สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด แปด หก สาม ห้า หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม สอง เก้า ห้า สี่ ห้า หก ฟีนิกซ์ชา เป็นแฟรนไชส์ร้านชานมไข่มุกราคาเริ่มต้น สิบเก้า บาท ใช้งบในการลงทุน สองหมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท ขายเครื่องดื่มได้หลากหลายเมนู และเลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ ได้อุปกรณ์ครบพร้อมเปิดร้าน กำไรดีมากเฉลี่ยต่อแก้ว ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขายเดลิเวอรี่ร่วมได้ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด แปด เจ็ด ฮ็อปชาเฟ่ อยากลงทุนร้านชานมสไตล์คาเฟ่ สามารถเลือกแฟรนไชส์ฮ็อปชาเฟ่ได้ งบลงทุน หนึ่งแสน บาท เลือกแพ็กเกจลงทุนได้ตามต้องการ ทุกแพ็กเกจได้รับอุปกรณ์และวัตถุดิบพร้อมขาย ไม่มีค่าธรรมเนียมรายเดือนรายปี สามารถขายเดลิเวอรี่ร่วมได้ด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ต่อ หนึ่ง ดีเอ็ก แฟรนไชส์ขนมไข่ เป็นการลงทุนที่เกี่ยวกับสินค้าขายง่าย ซื้อทานเองได้เป็นของฝากก็ดี งบลงทุน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ถึง ห้าหมื่น บาท โอกาสคืนทุน หนึ่งถึงสอง เดือน กำไรต่อกล่องดีมาก ควบคุมต้นทุนได้ง่าย ไม่มีค่ารายเดือนรายปี ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์จากยอดขายด้วย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า หก สี่ สี่ หก ห้า สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สี่ เก้า แปด ห้า เก้า ครีมสตูดิโอ เป็นแฟรนไชส์ร้านขนมไอศครีม วาฟเฟิล เค้กสไตล์คาเฟ่ที่ใช้งบลงทุน สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ได้การวางระบบบริหารจัดการร้าน การส่งเสริมด้านการตลาด สอนเทคนิคการขาย รวมถึงการพัฒนาสินค้าใหม่อย่างต่อเนื่อง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด แปด สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด แปด สิบ มารุวาฟเฟิล จุดเด่นคือวาฟเฟิลฮ่องกงกรอบหอมอร่อยมาก งบลงทุนขึ้นอยู่กับรูปแบบที่เลือก ถ้าเป็นพื้นที่ในอาคารหรือในห้าง งบลงทุนประมาณ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท มีวัตถุดิบคือแป้งวาฟเฟิลให้ผู้ลงทุนนำไปใช้งานขายได้ทันที อร่อยได้มาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สี่ สอง เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า หก ห้า หก เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด และนี่ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างบางส่วนที่จริงแล้วยังมีอีกหลากหลายแฟรนไชส์ที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะซื้ออะไรได้เท่าไหร่ เราก็ต้องชื่นชมในความเสียสละที่เอาเงินก้อนนี้ไปต่อยอดให้กับกลุ่มเปราะบางของประเทศได้อีกจำนวนมาก
ThaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด